การผัดวันประกันพรุ่งเป็นปัญหาที่หลายคนต้องเผชิญ ต่อไปนี้คือ 30 วิธีที่จะช่วยให้คุณเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่งได้ 1. ตั้งเป้าหมายเล็กๆ เริ่มต้นด้วยงานเล็กๆ เพื่อให้รู้สึกว่าสำเร็จได้ง่ายขึ้น 2. จัดลำดับความสำคัญ เลือกทำงานที่สำคัญที่สุดก่อน 3. แบ่งงานเป็นส่วนย่อย ทำงานทีละขั้นตอนเล็กๆ จะช่วยให้ทำงานได้ง่ายขึ้น 4. ใช้เทคนิค Pomodoro ทำงานเป็นเวลา 25 นาทีแล้วพัก 5 นาที 5. กำหนดเวลาสำหรับแต่ละงาน มีเดดไลน์สำหรับทุกงาน 6. จัดสรรเวลาว่าง ให้เวลากับการพักผ่อนอย่างมีประสิทธิภาพ 7. ตั้งเป้าหมายระยะสั้นและระยะยาว รู้ว่าต้องการบรรลุอะไรในระยะยาว และตั้งเป้าหมายระยะสั้นเพื่อไปให้ถึง 8. ลดสิ่งรบกวน ปิดโทรศัพท์หรือแอปที่ไม่จำเป็น 9. ทำงานในสถานที่ที่เหมาะสม เลือกสถานที่ทำงานที่ไม่มีสิ่งรบกวน 10. ทำรายการสิ่งที่ต้องทำ เขียนลงไปเพื่อไม่ให้ลืม 11. สร้างแรงจูงใจส่วนตัว หาเหตุผลที่ทำให้คุณต้องการทำงานนั้น 12. ตั้งกฎการทำงาน สร้างระเบียบวินัยในการทำงาน 13. หาคนที่สนับสนุน บอกเพื่อนหรือครอบครัวให้ช่วยเตือนและสนับสนุน 14. ให้รางวัลตัวเอง เมื่อทำงานเสร็จให้รางวัลตัวเอง 15. ฝึกการจัดการเวลา เรียนรู้วิธีการจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ 16. หลีกเลี่ยงการทำงานหลายอย่างพร้อมกัน ทำทีละงานเพื่อให้มีสมาธิ 17. จัดการกับความเครียด ทำกิจกรรมที่ลดความเครียด 18. รับผิดชอบตัวเอง ให้ตัวเองรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ของการทำงาน 19. หลีกเลี่ยงการทำงานในช่วงเวลาที่เหนื่อยล้า เลือกเวลาที่มีพลังงานมากที่สุด 20. ฝึกการทำสมาธิ เพื่อเพิ่มสมาธิในการทำงาน 21. เขียนเป้าหมายลงในปฏิทิน กำหนดเวลาให้ชัดเจน 22. หาคู่หูทำงาน ทำงานร่วมกับคนอื่นเพื่อลดความเครียด 23. ใช้เทคโนโลยี ใช้แอปช่วยจัดการเวลาและเตือนความจำ 24. ทำความเข้าใจว่าทำไมถึงผัดวันประกันพรุ่ง หาเหตุผลและพยายามแก้ไข 25. เรียนรู้จากความล้มเหลว อย่ากลัวที่จะล้มเหลวและใช้เป็นบทเรียน 26 ทำงานในช่วงที่สมองปลอดโปร่ง เลือกเวลาทำงานที่มีประสิทธิภาพ 27 ตั้งเป้าหมายที่ท้าทายแต่เป็นไปได้ เพื่อสร้างแรงจูงใจ 28 อย่ารอคอยความสมบูรณ์แบบ ทำให้เสร็จดีกว่ารอทำให้สมบูรณ์แบบ 29 จดบันทึกความก้าวหน้า ดูความก้าวหน้าเพื่อเป็นกำลังใจ 30 ขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่น การเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่ง ต้องอาศัยความพยายามและความอดทน หวังว่าวิธีเหล่านี้จะช่วยให้คุณสามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น